สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่บุ้งกี่ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีสมาชิกใหม่ที่เพิ่งรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลินลันทีวีค่ะ มาพบกับพี่บุ้งกี่อีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้พี่บุ้งกี่มามาหายหายๆนะ ข้อแรกเลยก็คือพี่บุ้งกี่ยังป่วยอยู่นั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่สองพี่บุ้งกี่กำลังเตรียมตัวที่จะย้ายบ้านนะคะ ทุกคนยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่บุ้งกี่ด้วยนะเอาละค่ะ ก่อนที่จะไปพบผลงานชิ้นแรกของวันนี้นะคะ ขอพี่บุ้งกี่ทบทวนกฎนิดนึงเนาะ กฎข้อแรกของการคอมเมนต์ให้พี่บุ้งกี่รีวิวก็คือ ผลงานชิ้นนั้นน้องต้องทำขึ้นมาเองค่ะ ส่วนกฎข้อที่สองอย่าลืมนะคะ ต้องใส่ชื่อเล่นด้วยทุกครั้งค่ะ ส่วนกฎข้อที่สามนะคะ พิมพ์ เอ้ย ไม่ใช่สิ คอมเมนต์แค่ครั้งเดียวก็พอนะคะ ยังไงพี่บุ้งกี่ก็รีวิวให้อยู่แล้วค่ะมาค่ะน้องๆทุกคนถึงเวลาที่หลายๆคนกำลังรอคอยแล้วนะคะ นั่นก็คือ ไอ ดี แรกของวันนี้เลยค่ะ เป็นผลงานของน้องมินินะคะ น้องทำเป็นร้านเครปเล็กๆน่ารักน่ารักอยู่ตรงมินิมาร์ทนั่นเองค่ะ ซึ่ง ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี แรกถูกใจพี่บุ้งกี่มากๆเลย มีพัดลมตั้งโต๊ะด้วยนะ ส่วนไอเทมเล็กๆนี่ก็เต็มร้านเลยค่ะ สมจริงมากๆเลยค่ะ น้องมินิเก่งมากๆ เดี๋ยวรีวิวเสร็จพี่บุ้งกี่ขอยืมพัดลมหน่อยนะคะ บ้านพี่บุ้งกี่แอร์เสียพอดี <laughs> หยอกๆนะคะ โอเคค่ะ น้องๆคนไหนกำลังรอ ไอ ดี ไอ ดี ขึ้นตามนี้เลยนะคะ ทุกคนเป็นร้านที่น่ารักมากๆเลยค่ะเมื่อกี้ช่วงต้นคลิปพี่บุ้งกี่ลืมบอกนะคะ เจ้าของคอมเมนต์นี้เลยค่ะ น้องทาราคนเดิมนะคะ ไอ ดี ที่น้องทาราให้พี่บุ้งกี่มา ไอ ดี ผิดนะคะ ตามคอมเมนต์นี้เลยนะคะ ยังไงก็กลับมาแก้ไข ไอ ดี แล้วก็คอมเมนต์บอกพี่บุ้งกี่ใหม่นะ มาต่อกันที่ผลงานชิ้นที่สองของวันนี้เลยค่ะ เป็นผลงานของน้องนุ่นนะคะ น้องนุ่นขายังไงก็คอมเมนต์แค่ครั้งเดียวก็พอนะคะ พี่บุ้งกี่รีวิวให้อยู่แล้วค่ะ ที่ยังไม่ตอบคอมเมนต์กลับก็เพราะว่ายังไม่ถึงคิวนะคะ ยังไงก็รอหน่อยนะคะ คิวเยอะค่ะ แล้วก็ทุกครั้งที่คอมเมนต์น้องนุ่นต้องใส่ชื่อเล่นด้วยนะ โอเคค่ะ เรามาชมผลงานของน้องนุ่นกันเลย ผลงานชิ้นนี้ก็ใช่ย่อยนะคะทุกคน หลายๆคนก็คงมองเห็นเหมือนพี่บุ้งกี่แล้วเนาะ ตั้งแต่นอกบ้านยันในบ้านก็คือไอเทมสวยลงตัวไปซะทุกอย่างเลยค่ะ มุมนี้ก็เป็นมุมห้องน้ำนะคะ มองเห็นวิวด้านนอกด้วยค่ะ โอ้โห ตรงอ่างล้างหน้าเมื่อกี้สวยมากเลย ส่วนทางนี้ค่ะ เป็นห้องครัวนั่นเองค่ะนี่น้องนุ่นทำเก่งนะคะเนี่ย ห้องครัวนี่ก็สวยมากๆเลยค่ะ จัดวางไอเทมได้เก่งมากๆเลย ส่วนทางนี้ค่ะ เป็นมุมตู้เย็นนั่นเองค่ะ มาดูกันหน่อยสิว่าในตู้เย็นจะมีอะไรเอ่ย โอ้โห ของแน่นเต็มตู้เย็นเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะน้องนุ่น ส่วนทางนี้ก็น่าจะเป็นห้องนอนนะคะ ดูหน้าต่างตรงห้องนอนสิทุกคนสวยมากๆเลย เตียงนอนก็สวยจัดของได้เต็มห้องนอนด้วย เป็นบ้านที่สวยมากๆเลยค่ะ พี่บุ้งกีชมจากใจจริงเลยนะคะเนี่ย โอ้โห ผลงานของวันนี้ก็เป็นผลงานคุณภาพอีกแล้วนะคะทุกคน ดูสิคะแต่ละห้องแต่ละมุมของบ้านหลังนี้สวยมากๆเลย พี่บุ้งกีว่าเพื่อนหลายๆคนนี้ก็ต้องกำลังรอ ไอ ดี แน่นอนเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ น้องๆคนไหนที่กำลังรอ ไอ ดี ก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆเลยนะคะน้องๆ เพราะว่าเป็นบ้านที่สวยมากๆเลยค่ะ และผลงานชิ้นที่สามของวันนี้ค่ะ เป็นผลงานบ้านพักตากอากาศริมทะเลนั่นเองค่ะ ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานของน้องแบมนะคะ ทุกคน สีสันสดใสสวยงามมากเลยค่ะ มองแค่ภายนอกก็ไม่น่าจะรู้เรื่องอะไรใช่ไหมปะ เดี๋ยวพี่บุ้งกีจะพาไปในบ้านกันเลยค่ะ เป็นไงคะทุกคน โอ้โห ครบทุกสีแล้วมั้งเนี่ยน้องแบม <laughs> หยอกๆนะคะ เดี๋ยวพี่บุ้งกีจะพาไปชมภายในตู้เย็นกันเลยนี่เป็นไงล่ะทุกคน ตั้งแต่ ไอ ดี ที่หนึ่ง สอง มายัน ไอ ดี ที่สามนี่ อื้อหือ พี่บุ้งกีนี่พุงกลางเลยนะ ต่อตรงนี้เลยค่ะ โต๊ะรับแขกก็มีของกินด้วยนะคะทุกคน เป็นไงล่ะ ส่วนชั้นสองค่ะ ตรงนี้ก็เป็นเตียงที่อยู่บนชั้นสองนะ มองเห็นวิวด้านนอกเป็นทะเลด้วยอ่ะทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลย สมกับเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะเนี่ย ห้องน้ำก็จัดวางไอเทมได้สวยงามเลยค่ะ น้องแบม มีน้ำพุหน้าบ้านด้วยน้องๆคนไหนกำลังรอ ไอ ดี ของน้องแบม ไอ ดี ขึ้นตามนี้เลยนะคะทุกคน และ ไอ ดี ที่สี่ของวันนี้นะคะ เป็นบ้านไม่มีหลังคานั่นเอง ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานของน้องฝนนะคะทุกคน <laughs> พี่บุ้งกียอกๆนะคะ แต่ก็ไม่มีหลังคาจริงๆเนาะ <laughs> แต่เป็นบ้านที่สวยนะ <coughs> บ้านสวยนี้ บ้านหลังนี้สวยจริงๆทุกคน เห็นไหม ตกแต่งออกมาได้สวยนะ เสียอย่างเดียวเลยน้องฝน เสียอย่างเดียวก็คือไม่มีหลังคานั่นเองอ่ะ มีตัวการ์ตูนตรงนี้ด้วยอ่ะทุกคน ตุ๊กตาหรือตัวการ์ตูนเอ่ยเหมือนจริงมากๆเลย ทำออกมาได้น่ารักมากๆเลยค่ะน้องฝน การวางไอเทมหรือแม้แต่สีของบ้านก็สวย แล้วก็ดูลงตัวไปหมดเลย เอาจริงๆนะ เสียอย่างเดียวหลังคาหายไปไหนเอ่ย <laughs> สงสัยชอบนอนแบบตักอากาศของแท้เลยใช่ไหม มองชมวิวห่มฟ้าห่มดาวใช่ไหมคะ <laughs> หยอกๆนะคะ น้องๆคนไหนอยากจะมาชมบ้านไม่มีหลังคาของน้องฝน ไอดีขึ้นตามนี้เลยค่ะ สุดท้ายท้ายสุดของวันนี้แล้วนะคะ ทุกคนเป็น ไอ ดี ของน้องวีนัทค่ะ น้องวีนัทคนเดิมที่เคยทำงานลอยกระทงให้พี่บุ้งกีนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ก็มากับผลงานการทำคาเฟ่อยู่หน้าบ้านของโฮมเกิร์ลนั่นเองปะเดี๋ยวพี่บุ้งกีจะพาไปดูหน้าคาเฟ่ของน้องวีนัทกันเลย ไอ ดี สุดท้ายของวันนี้ก็สวยใช่ย่อยนะคะ ทุกคนเป็นที่นั่งชิลนั่นเองค่ะ ตกแต่งร้านออกมาได้สวยนะคะเนี่ย น่านั่งมากๆเลยค่ะน้องวีนัสเดี๋ยวพี่บุ้งกีจะพาไปดูตู้เย็นภายในร้านนะคะ นี่เลยค่ะ ของกินเต็มตู้เย็นวันนี้พี่บุ้งกีอิ่มพุงกางมากๆเลยค่ะน้องๆทุกคน และสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่บุ้งกีก็ขอจากลากันที่ ไอ ดี ของน้องวีนัสเลยนะคะ น้องๆคนไหนที่กำลังรอคิวบ้านอยู่ก็เห็นใจพี่บุ้งกีเลยนะ ช่วงนี้พี่บุ้งกียุ่งกับการย้ายบ้านมากๆเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าเพิ่งทิ้งพี่บุ้งกีนะ คิดถึงน้องๆทุกคนค่ะ บ๊ายบาย